พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ความรักนำสู่ความดี ความรักที่แท้จริงย่อมทำให้คนยอมรับความเป็นจริงของกันและกัน การเนรมิตสร้างชายและหญิงเริ่มจากการที่พระเจ้าทรงเห็นถึงความจำเป็นที่มนุษย์จะต้องมีผู้ช่วย และไม่มีสิ่งสร้างใดจะเหมาะสมกับมนุษย์เท่ากับมนุษย์ด้วยกัน และที่สำคัญพระองค์ทรงสร้างมนุษย์อีกคนหนึ่งจากมนุษย์คนแรกที่พระองค์ทรงสร้าง แต่มีสิ่งที่แตกต่างกันเพื่อจะเติมเต็มแก่กัน สิ่งนี้จึงเป็นการประทานเพื่อความดีงามที่จะเกิดขึ้นต่อไป การสร้างให้ชายและหญิงให้อยู่ด้วยกัน เป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของการแต่งงานที่มีความรักเป็นที่ตั้ง เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์จากความรัก ความรักจึงต้องเป็นพื้นฐานและฝังลึกอยู่ในมนุษย์ทุกคน เพื่อจะนำพวกเขาสู่การใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นผู้ช่วยแก่กันและกัน ดังที่พระวาจากล่าวว่า ชายจะละบิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยา และทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน การแต่งงานจึงได้ถูกจารึกอยู่แล้วตั้งแต่ที่พระเจ้าทรงสร้าง และทรงกำหนดไว้ให้คู่แต่งงานต้องเป็นชายกับหญิง ในสังคมของเราการดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างใกล้ชิดด้วยความรักฉันสามีภรรยา ก็ได้รับการจัดตั้งโดยมีกฎเกณฑ์เฉพาะของตน เพื่อความดีที่ต้องเป็นไปตามแนวทางของพระเจ้า ที่ทรงเป็นผู้เนรมิตสร้างการสมรส ศักดิ์ศรีของการสมรสจึงมีคุณค่าบนพื้นฐานที่ต้องอยู่ในพระเจ้า เพราะมนุษย์มีภาพลักษณ์เหมือนกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก การตอบสนองต่อกันจึงต้องใช้ความรัก ชายและหญิงต้องเห็นถึงการเป็นของขวัญแก่กันและกัน เพราะต่างก็เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่ทรงสร้างและประทานให้กับเขาทั้งสอง เมื่อมีการแต่งงานแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอย่างถาวร เหมือนที่พระคัมภีร์ยืนยันตั้งแต่ต้นว่า ชายและหญิงถูกเนรมิตสร้างมาเพื่อกันและกัน และการกล่าวถึงหญิงซึ่งเป็นเนื้อจากเนื้อของชายก็มีความหมายเท่ากับว่า ชายและหญิงอยู่ใกล้ชิดกันอย่างยิ่ง ชายหญิงที่แต่งงานกันจึงต้องรักษาสิ่งที่พระเจ้าทรงเนรมิตและประทานให้อย่างดี ทำให้มีคุณค่าสูงส่ง ให้ความรักระหว่างทั้งสองเป็นภาพลักษณ์ของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และไม่มีวันเหือดแห้ง อาศัยการอวยพรจากพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้เป็นองค์ความรัก โปรดประทานพระพรสำหรับครอบครัวทั้งหลาย ให้มีความมั่นคงในความรักและความเป็นหนึ่งเดียวด้วยความซื่อสัตย์และวางใจพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือบรรดาผู้ที่ประสบปัญหาทั้งหลาย ขอให้ชายหญิงได้เห็นและดำรงอยู่ในคุณค่าของความรักที่ถูกต้องและดีงาม เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเป็นความรัก
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด